ปีนี้ก็ทาง ชลประทานจังหวัดนะครับก็รับเป็นเจ้าภาพใน ฐานะของตัวแทนกระทรวงเกษตรนะครับบรรยากาศก็ดีมากนะครับห้วยเสนงของเรา ผมดูจากรายงานน้ำเต็มหมดเลยยี่สิบล้านลูกบาศก์เมตรตอนนี้น้ำเต็มปริมาณปริมาณความจุเลยนะครับวันนี้พวกเราก็มาได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง เคยจัดงานชมรมช้างทองช่วงเย็นที่นี่ตอนกลางวันก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับกลางคืนก็จะเห็นดวงจันทร์เห็นอะไรนะครับพอดีมีม็อบพอดีก็เลยไม่ไม่ได้มาช่วงนั้นมีม็อบมาสารกลางพอดีนะครับไม่ได้มาครับวันนี้ก็ต้อง คิดอยู่ในใจตั้งแต่เมื่อวานต้องมาให้ได้นะครับต้องต้องไม่ติดอะไรก็เลยได้มานะครับบรรยากาศ วันนี้ก็เราก็ได้มาปล่อยปลาทำบุญอะไรด้วยนะครับช่วงนี้ก็เมื่อกี้ผมได้ยินแนะนำนะหัวหน้าส่วนต่างๆก็ย้ายไปเยอะนะครับย้ายเยอะในอำเภอผมก็ย้ายเข้าย้ายออกกันเยอะเลยนะครับขึ้นสี่เก้าก็มีกาบเชิง มีสังขะขึ้นสี่เก้ามาอำเภอเมืองกาบเชิงก็ไปแทนสังขะ ก็ยังมีม็อบสังขะไม่อยากให้ในอำเภอสังขะย้ายอีกนะ เดี๋ยวนี้ย้ายต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนอยู่ว่าสาเหตุเพราะอะไรเออมันย้ายมามันดียังไงแล้วก็ในอำเภอก็อยาก อยากได้ตามความปรารถนาของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็จะมี ย้ายออกนะครับก็มีในอำเภอพนมดงรักในอำเภอสนมในอำเภอสนมก็สอบก็เดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลมาอะไรมันก็ไปขึ้นที่จอมจอมบึงราชบุรีนะครับก็ไปใกล้บ้านที่รอบรรจุครั้งแรกเลยก็มาแทนแล้วก็อำเภอพนมดงรักนะครับก็จะมีหัวหน้าส่วนหลายท่านเลยพลังงานมีที่ ก็ท่านหัวหน้าศาลของเราก็เช่นกันนะครับท่านก็ หน้าเร็วกว่าพวกเรามากของเราที่บางทีเดินทางไปในเจ็ดวันห้าวันแทบเก็บกระเป๋าไม่ทันเลย ทางท่าน หัวหน้าศาลเยาวชนนะครับท่านก็สมใจปรารถนาครับไปย้ายไปเพชรบูรณ์นะครับที่จะบูรณ์บ้านท่านอยู่พิษณุโลกนะครับก็คงมีผลเดือนเมษายนอันนี้ก็เป็น ความเคลื่อนไหวของพวกเราในหมู่ ข้าราชการนะครับในช่วงที่ผ่านมา ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ก็เข้ามานะเราก็ต้องเริ่มต้นทำงานกันอีกนะครับบางท่านก็ ใกล้เกษียณก็เริ่มเตรียมเนื้อเตรียมตัวแล้วนะบางท่านก็ เพิ่งจะเริ่มมาใหม่นะก็ ไม่เหมือนกันสถานภาพไม่เหมือนกันความ กระตือรือร้นความ active หรือว่าความ สิ่งแวดล้อมต่างๆอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ดีผมก็คิดว่า พวกเราเนี่ยก็คงจะไม่มีข้าราชการไม่มีเจ้าหน้าที่แบบพวกเราทำงานเนี่ยผมก็คิดว่า ประเทศชาติคงหยุดชะงักไปหมดนะครับงานทุกอย่างมันคงเดินไม่ได้เลยแล้วก็คงจะ เสียหายเยอะนะครับแค่นี้มันก็เสียหายพอสมควรดังนั้นช่วงนี้เหตุการณ์บ้านเมืองก็ ต้องคอยติดตามสถานการณ์ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะศาลรัฐธรรมนูญมีคำพิพากษานะเมื่อวานมาตราหนึ่งเก้าศูนย์อะไรท่านก็คงฟังข่าวอยู่สิบสามนี้ก็จะชัตดาวน์อะไรเนี่ยนะฮะช่วงเนี้ยมันก็เลยกลายก็คงจะสุญญากาศเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ในยามที่บ้านเมือง ตกอยู่ในภาวะวิกฤตเนี่ยมันก็ต้อง อาศัยพวกเรานะครับที่จะต้องขับเคลื่อนต่อนะครับขึ้นปีใหม่มาเนี่ยวันพรุ่งนี้วันเสาร์นี้ก็วันเด็กใช่ไหมฮะวันเด็กนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า นี้ก็ ข่าวภายในนะครับพระองค์เจ้าศรีรัตน์จะเสด็จเป็นการส่วนพระองค์นะครับยืนยันมาแล้วนะครับแต่ไม่ ไม่มีหมายกำหนดการออกมายังไม่เห็นแต่ว่ายืนยันมาภายในได้รับการประสานมาเสด็จวันที่ ยี่สิบเก้า ก็เป็นโครงการส่วนพระองค์เรื่องของเด็กทารกแรกเกิดที่เกิดก่อนกำหนดเนี่ยทำอย่างไรจะดูแลป้องกันจังหวัดสุรินทร์ก็เป็นเครือข่ายหนึ่งในไม่กี่จังหวัดไม่เกิน ไม่เกินสามสิบจังหวัดนะครับสุรินทร์ก็อยู่ในโครงการของพระองค์ท่านด้วยก็จะเสด็จมาที่ โรงพยาบาลมา มาติดตามผลงานแล้วก็มาเยี่ยมชม นิทรรศการนะครับพวกเราก็คงต้องไปรับเสด็จนะครับแล้วก็ เมื่อวานนี้ก็ประชุม ปราดนะครับที่อำเภอปราสาทก็จะพระองค์ท่านจะเสด็จในวันที่ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบเยอะเลยนะ To be number one นี่ก็เป็นเรื่องของ เด็กเยาวชนเนี่ยทำไงจะป้องกันให้เด็กหันมาทำกิจกรรม ดีกว่าไปพึ่งยาเสพติดนะก็จะมีการแสดงคอนเสิร์ต ก็ได้รับแจ้งภายในก็มี scenario ให้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะผมหัวหน้าส่วนราชการอะไรเนี่ยไปเป็นหางเครื่องแล้วขึ้นไปร้องเพลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมเตรียมเตรียมเอาไว้นะทราบมาอย่างนี้แล้วก็แต่ยังไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยนะครับนั้นเมื่อวานท่านรองถาวรกับท่านรองยุทธนาก็ไปประชุมร่วมกับคณะส่วนล่วงหน้านะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เราก็คงจะต้องเตรียมต้อนรับแล้วก็ที่สำคัญเมื่อวานทราบว่า กิจกรรมกว่าจะเริ่มเนี่ยคอนเสิร์ตตรงคอนเสิร์ตที่เย็นมากเลยนะอาจจะประทับที่ห้วยเสนงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านผอ.ชลประทานอาจจะได้ต้อนรับ ท่านทูลกระหม่อมด้วยนะครับอันนี้ก็ได้รับแจ้งเมื่อวาน เช่นเดียวกันนะครับว่าอาจจะประทับถ้า คอนเสิร์ตเลิกครับมันจะทำวิชาสี วันรามคำแหงก่อนหรือวิชาสีก่อน สิบเจ็ดวันพ่อขุนรามก่อนใช่ไหม เออสิบแปดวิชาสีใช่ครับตรงกับวันศุกร์เสาร์เนี่ยเราก็มีพิธีนะครับครม.กำหนดให้เป็นให้มีการทำพิธีนะครับก็ขอเชิญเลยทุกท่านนะครับร่วมพิธีถ้าไม่ติดอะไรนะฮะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมในเฉพาะช่วงเดือนที่จะถึงนี้เองนะครับก็เอามาแจ้งเป็นการประชาสัมพันธ์ กันแล้วกันนะครับก็คิดว่าถ้าเพื่อไม่ให้เสียเวลาก็จะทำพิธีมอบให้เจ้าภาพครั้งต่อไปนะครับ กระทรวงอะไรครับครั้งต่อไป
กระทรวง ไอ ซี ที กระทรวง
พลังงาน ไอ ซี ที
พลังงานและสถิติจังหวัด
อ๋อทุกสิ่งกันเลยนะเอาแล้วท่านพลังงานย้ายนี่ใช่ไหม ก็มีท่าน
ท่านผู้ว่าครับขอเรียนเชิญครับ
ท่านผอชลประทานบอก องค์องค์ทิศใช่ไหมฮะท่านชื่ออะไรเป็นเป็นอธิตยาท่าน เยอะนะครับเยอะเลยแล้วก็ทราบว่าของตชด
ให้กับส่วนราชการในครั้งต่อไปครับซึ่งวันในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ห้าเจ็ดนี้นะครับ ก่อนก่อนวันวันวาเลนไทน์ที่นี่วันพฤหัสนะ
ตกลงกันภายในแล้วนะฮะกระทรวงที่จะเป็นเจ้าภาพต่อไปเนี่ยนะฮะก็กำหนดเป็นวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ นะครับ สิบสาม กุมภาพันธ์แต่ว่าสถานที่ยังไม่ได้กำหนดไปไปตกลงกันอีกทีตอนนี้ สิบสาม กุมภาพันธ์ สิบสี่ รู้สึกจะเป็นวันหยุดนะครับเป็นวันวาเลนไทน์ ก็เป็นวันมาฆบูชาด้วย แล้วก็ ผมก็ถือโอกาสที่ สิบสี่ เนี่ยตรงกับวันมาฆบูชาวันวาเลนไทน์เป็นวันดีมากๆผมก็ได้รับ การร้องขอจากหลวงพ่อพวน นะครับท่านโทรมา โทรมาหาเลยก่อนก่อนปีใหม่แต่เบามากนะผมก็ฟังไม่ค่อยได้ยินผมบอกเดี๋ยวผม วันปีใหม่ผมตักบาตรเสร็จผมจะไปนมัสการท่านและถือโอกาสไปไปกราบทำบุญด้วยก็เลยเข้าไปพบท่านท่านก็เลย แจ้งว่าอยากจะให้ ผู้ว่าเนี่ยเป็นหลักในการทำบุญในนามของจังหวัดทั้งหมดเลยทำบุญสร้างวัดเออ พระปรางอะไรอะไรกุญชรน่ะนะฮะเรียกยากหน่อยแต่สวยมากเลยผมดูแล้วถ้าเอ่อ ถ้าไม่มีบารมีขนาดเนี้ยคงทำไม่ได้หรอกนะฮะดูแล้วถ้าเสร็จขึ้นมาเนี่ยจะเป็นศิลปะที่งดงามมากแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัด ผมก็เลย ร่วมกับพวกเราเนี่ยร่วมบอกบุญนะฮะก็จะทอดผ้าป่า ทำบุญสมทบแล้วก็ถวายบรรจุในพระปรางตรงกลางด้วยนะครับแต่วัดคงยังไม่เสร็จหรอกเพราะว่าดูแล้วเหมือนนครวัดนครพรม นะครับคือท่านนิมิตอะไรได้ท่านก็ให้สถาปนิก ชาวเขมรมาเขียน เขียนไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจะมีเลี้ยงเพลพระ นะฮะคือออกโรงทานแล้วก็เลี้ยงเพลพระ วันที่สิบสี่นะไม่ใช่สิบสาม สิบสี่เนี่ยตรงกับวันมาฆบูชาด้วยแล้วก็วันหยุดอยู่แล้วเลี้ยงเพลพระแล้วรู้สึกเพิ่งได้รับแจ้งจากหัวหน้าสันทัดใช่ไหมว่าทางวัดจะจัดขบวนช้างเนี่ยแห่ พระบรมสารีริกธาตุรอบเลยแล้วก็ มีการทานข้าวร่วมกันเลี้ยงเพลพระก็ทานข้าวร่วมกันแล้วก็ ประมาณสัก บ่ายโมงก็จะแห่นะแห่รอบแล้วก็บ่ายสองโมงก็ทอดผ้าป่านะครับอันนี้ก็แจ้งให้ทราบก่อนกำลังเร่งเลยเพราะว่าเวลามันค่อนข้างกระชั้นชิดผมก็เลย บอกว่าใครส่งรายชื่อไม่ทันก็ต้องขออนุญาตแล้วเพราะว่าต้องปิดละปิดปิดลงพิมพ์ภายในพรุ่งนี้นะครับก็เลยแจ้งให้ทราบทั่วกันนะครับ
ครับก็ เจ้าภาพพูดอะไรนะเชิญฮะ
ของ กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารกระทรวงพลังงานกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะแล้วก็ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วก็ประปาส่วนภูมิภาคนะคะก็กราบเรียนเชิญนะคะทุกๆท่านนะคะวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ค่ะส่วนสถานที่จะ เรียนให้ทราบอีกครั้งนะคะจะมีหนังสือเรียนค่ะก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะขอบพระคุณค่ะ